สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุยให้คิดกับณิชากรวันนี้พามาดู ธุรกิจนะคะ ชา นะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็น ชากาแฟโบราณนะคะ ของเพื่อนนะคะที่มาเปิดที่สุพรรณนะคะ น้องก็มาเยี่ยมนะคะ นี่ก็เป็นร้านของเพื่อนนะคะ ก็จะมี อร่อยมาก <laughs> คือกินหมดไปแล้ว นะคะ ก็อยากจะมาบอกว่าการที่เรานะคะเป็นคนที่จะมาเริ่มสร้างธุรกิจใหม่นะคะ เราต้องเรียนรู้แล้วก็ลองดูซิว่าเรามีความถนัด กับ ตัวธุรกิจตัวไหนสินค้าอะไรบ้าง เราต้องรักแล้วก็ถนัดมันด้วยนะคะ ยิ่งเป็นเรื่องของอาหารนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของเครื่องดื่มเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ หลายๆคนนะคะ คิดอยากเปิดร้านกาแฟก็ทำร้านกาแฟใช่ไหมคะ ลงทุนไปหลายแสนเลยนะคะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ต้องดูรูปแบบร้าน location นะคะ รสชาตินะคะ หรือว่าคุณจะขายอะไรกลุ่มลูกค้าคุณคือใคร แล้วก็ location นั้นนะคะ สถานที่เนี่ยมีคนผ่านไปมามี traffic เป็นคนประเภทไหนนะคะ แล้วก็ใครทำไมเขาต้องมาซื้อสินค้าตัวนี้ใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็จะเป็นตลาดด้วย นะคะจะเสาร์อาทิตย์ก็มีคนผ่านไปผ่านมาเป็นตลาดเช้า แล้วก็มีตลาดนัดนะคะ แล้วก็มีตลาด weekly นะคะ market เพราะฉะนั้นน่ะ อาทิตย์หนึ่ง ตลาดนัดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน โซนสุพรรณบุรีเลยนะคะ อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ มันก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน นะคะ ก็มีคนนะคะ มีกลุ่มลูกค้าเข้ามาจอดซื้อข้างหน้าก็ได้ก็เห็นนะคะสามีภรรยาขายของอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยมันสร้างรายได้แล้วก็มีเงินสดเข้าทุกวัน การทำธุรกิจแบบนี้ถึงแม้ว่าจะร้อนนะคะ แต่มันมีเงินเข้าทุกวัน อันเนี้ยก็อยากแนะนำนะคะ การลงทุนของธุรกิจเนี้ยมันก็ไม่เกินหลัก 100,000 200,000
ไอแมทอะไร
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเพื่อนนะคะมาแล้วนะคะ
แอบอ่ะ
<laughs> แอบไม่ยอมเข้ากล้องไง จะเข้าไหมต้องถามก่อน
ไม่ใช่ เอ้า
ธุรกิจนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีมากเลยนะคะรายได้เดือนละหลายแสนนะคะ
ฮัลโหล
เป็นเถ้าแก่เนี้ยไปแล้ว
อะไรคะ
นะคะได้ยินเสียงไหม <laughs> ค่ะ
โอเค จริงดิ
ก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวพา
ว่าพี่กับโยเห็นอะไรกันวะเดี๋ยว
มา ดู ว่า
ถือยาก
บริเวณ ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าพื้นที่นะคะ location ตรงนี้เป็นยังไงนะคะ
แมสเป็นนะคะเป็นเส้นๆสั้นๆเหมือนแมสหมอจะมีสีดำไหมอันไหนวะ
อันนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในปั๊มน้ำมัน นะคะ ก็วันนี้มาเยี่ยมทักทายเพื่อนเก่าที่เรียนด้วยกันนะที่ สุพรรณบุรี นะคะ
ไม่มีอ่ะ
ถือโอกาสทักทายเพื่อนไปด้วยวันนี้ก็คุยให้คิดกันนิชากรพามาดูธุรกิจใหม่ๆเริ่มต้น
ไอ้ 103 200 อันไหนไอ้ไม่ใช่
ธุรกิจกันนะคะ ลาไปก่อน